เฉลยแล้ว ทำไมถึงเรียกว่า เสือร้องไห้ ทั้งทั้งที่เมนูนี้ทำมาจากเนื้อวัว เมนู เสือร้องไห้ ถือว่าเป็นหนึ่งเมนูที่คออาหารอีสานมักที่จะพลาดไม่ได้ และมักจะสั่งมาทานเป็นกับแกล้มเพื่อลิ้มรสชิมความอร่อย แล้วเคยสงสัยกันหรือเปล่า ทำไมเมนู เสือร้องไห้ ทั้งทั้งที่วัตถุดิบหลักนั้นทำมาจากเนื้อวัว แต่ทำไมถึงตั้งชื่อว่าเสือได้ วันนี้ สนุกคัมพัส เราก็จะพาเพื่อนๆมาไขข้อสงสัยว่าทำไมเมนูนี้ถึงตั้งชื่อว่า เสือร้องไห้ ทั้งทั้งที่ทำมาจากเนื้อวัว เมนู เสือร้องไห้ จะใช้เนื้อวัวบริเวณส่วนอกที่อ่อนนุ่มมีมันปนเล็กน้อย แล่เป็นชิ้นหนาตามยาว หมักด้วยซอสปรุงรส ย่างด้วยไฟอ่อนๆ นำมาหั่นให้พอดีคำ ทำไมถึงชื่อ เสือร้องไห้ ที่มาของชื่อนั้นมาจากเนื้อวัวส่วนที่อยู่ในอกมีกระดูกซี่โครงปิดบังอยู่ เป็นเนื้อส่วนเดียวในตัววัวที่เสือกินไม่ได้ เพราะเสือไม่สามารถแหวกซี่โครงออกได้ และหัวใหญ่เกินกว่าที่จะมุดเข้าไปกินเนื้อส่วนนี้ได้ ได้แต่ใช้ลิ้นลิ้มลองรสหวานของมันที่ติดกับเนื้อส่วนนี้ และจะต้องเหลือไว้กับซากวัวที่ถูกเสือกิน รอให้สัตว์อื่นมากิน พรานล่าเสือจึงเรียกเนื้อส่วนนี้ว่าเสือร้องไห้ เพราะหมดปัญญาจะได้กินเนื้อส่วนนี้ นอกจากนั้นก็มีความเชื่อเชิงคำขันว่า เมื่อเสือได้กินเนื้อวัวตรงส่วนนี้แล้ว ซึ่งมีความเหนียวกว่าเนื้อส่วนอื่นๆทำให้เศษเนื้อติดในซอกฟันเสือ แล้วเสือแคะไม่ออก หรือไม่สามารถแคะได้ จึงเป็นที่มาของชื่อเสือร้องไห้